สวัสดีครับฟู <laughs> เพิ่งเปิดไอ้เหี้ยเปิดคลิปมากูก็จะกูก็จะแบบดับซะแล้วอะยังไม่ทันดังเลยไอ้เหี้ย <laughs> โอเคฮะ ผมชายเจ้าเล่ห์นะครับเดี๋ยวคือ ผมเห็นช่องพี่คนหนึ่งแล้วอยากเล่นตามอ่ะ เขาเป็นนักดนตรีสายฟรีเดี๋ยวผมขึ้นช่องให้นะ ผมต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะคือผมไม่ใช่สายฟรีนะผมจะไม่ได้เล่นสายฟรีแต่ผมจะเล่นเป็นสายยาจกซึ่งสายยาจกก็คือเติเติมแต่งบน้อย ซึ่งงบที่ผมมีก็ ห้าสิบเอ็ม แล้วตัวนี้ผมก็จะ เติม ไม่ให้เกิน ห้าสิบ วอลนะคืองบมีแค่ ห้าสิบ วอล แต่งบเปิดเริ่มต้นมาผมมี ห้าสิบ เอ็ม แล้วผมก็จะเติมหาของเพิ่มอีก ห้าสิบ วอล ซึ่งยังไม่เติมตอนนี้น่าจะแบบ ช่วงแรกก็น่าจะหาของใช้แบบเทียบเท่ากับสายฟรีไปเลยนะ
โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เริ่มแรกมาเปิดมาสร้างตัวละครเสร็จผมก็แนะนำให้เปลี่ยนอาชีพเป็นนักรบฝึกหัดก่อนเลยนะ แล้วก็ตั้ง skill ให้พร้อม หลังจากนั้นให้วิ่งมาที่ร้านค้าไบลูนซาโต้แล้วรับ quest ของขวัญ ส่งของขวัญให้ซาโต้นะ ของที่มันจะให้ทำก็มีเขี้ยวมังกรอันเล็กกับเฮมาไท แล้วเราก็ไปวิ่ง quest หลักก่อน quest ให้ถึงเวลยี่สิบ ผมต้องบอกไว้นะตรงนี้เลยนะ สายที่ผมจะเล่นคือนักดนตรีดาบ เป็นสาย skill นะ ใช้ดาบ ซึ่ง status ที่จะลงก็จะมี วิท เด็ก คิ แล้วก็ เอส ที อาร์ นะ ผมจะไม่ได้เล่นสาย เอ จี ไอ โอเค พอเราตีมอน quest เสร็จแล้วก็ให้เรากลับไปที่ฐานทัพไบลูนเพื่อไปส่ง quest แล้วเราก็จะได้หิน หินนี่จะเก็บไว้นะ หินนี่เอาไว้ใช้ช่วงต้นได้ แล้วเราก็จะได้เกราะกำบังเหล็กมาด้วย เกราะกำบังเหล็กนี่ผมจะใส่จนถึงเวลห้าสิบ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นเกราะอื่นนะ แล้วก็ ทุกคนก็เลือกเอาเลยว่าจะใช้เกราะอะไรตอนเวลห้าสิบ ที่ผมแนะนำก็จะมีเกราะเหล็กกับเกราะโซ่ ซึ่ง ผมน่าจะ หาเกราะเหล็กมาใช้ก่อน ส่วนดาบ ที่แจกฟรีตอน สร้างตัวก็สามารถใช้ได้ เรื่อยๆจนกว่าจะมีดาบ ใช้ได้จนกว่าเราจะมีดาบที่ดีกว่านี้ แต่ผม ถ้าให้ผมเลือกผมคิดว่าน่าจะใช้ ดาบ ถึงแค่เวลห้าสิบพอแล้วเปลี่ยนไปเป็นดาบโชคลาภ ไม่ก็ดาบใหญ่จาก quest skill ท่าไม้ตายของ ทิเลีย ส่วนดาบโชคลาภหาจากไหนก็หาจาก quest ซาโต้นั่นแหละฮะ พอเราเวลยี่สิบแล้วให้เรามาเปลี่ยน เป็นนักรบเต็มตัวแล้วก็รับ skill ความอดทนอดกลั้นกับท่าไม้ตายของทิเลียได้เลยนะ ตั้ง skill ให้พร้อมด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะไป drop เป็นดาบ ไม่ใช่ดิ เป็น เขี้ยวมังกรอันเล็กเป็นขยะสาม จากแดกนอฟ drop ง่ายนะ อันนี้ใช้ส่ง quest ซาโต้เพื่อเอาดาบแห่งโชคลาภ ซึ่ง ประมาณเวลเจ็ดสิบเดี๋ยวเราจะพาไปอัพนะ ก็คือ อี พี สอง
เราได้ดาบโชคลาภแล้ว เราก็มา quest ให้ได้ เครื่องรางของทิเลีย เครื่องรางของทิเลียนี่ก็จะสามารถใช้ได้ช่วงต้นได้ดีมากเลย แล้วก็มารับ quest skill แล้ว เราก็วิ่ง quest ให้ถึง quest เต่าบอสเต่าดินโลโคโคนะ แล้วระหว่างทางมา quest เราก็จะมา drop drop เศษคิ้วเพื่อเอาไว้ ทำ skill ทีเดียวไปเลยนะ เป็นทางผ่านพอดี แล้วก็แนะนำให้ drop เศษไม้มีลวดลายไว้สองอันด้วยนะครับ พอเรา drop เสร็จแล้วเราก็ไป ตีเดชิโร่กับ mimic ที่ชั้นถัดไปสิบตัว อย่างละสิบตัว
โอเคพอ ตี mimic กับไอ้นั่นเสร็จแล้วให้เราวิ่งมาชั้นถัดมาแล้วมาตีกากอยสิบตัวนะ พอตีกากอยสิบตัวเสร็จเราก็ไป quest บอสเต่าก่อนเลย ไอกากอยนี่จะ drop รูปสลักมีชีวิตด้วยนะก็เก็บไว้อันนึง ส่วนขยะบอสนี่หินสีครามก็เก็บไว้ด้วยนะ ไว้ quest หลักในอนาคต พอตีเสร็จแล้วผมก็จะไป เก็บเวล แล้วก็ drop skill ด้วยเลย จะเก็บจากดากิสในช่องลมโลโคโคนะฮะ ตัวนี้จะ drop skill เป็น double attack level สามด้วย ซึ่งก็ทำไปเลย จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติด ตีเบิ้ล แล้วก็ได้เวลไปด้วยนะ ก็เวลที่นี่จนถึงสี่สิบ แล้วค่อยวิ่งเข้าไปชั้นสองไป เก็บเวล จาก กับ Stone Golem แล้วก็ drop skill Defense level สามไว้ด้วย เป็น skill ติดตัวซึ่ง เลเวลห้าสิบหรือเลเวลเจ็ดสิบเราต้อง เปลี่ยนอาชีพเป็นอัศวินก่อน ซึ่ง Defense สามมันต้องใช้ แล้วก็ถือว่าได้เวลด้วยก็ถือว่า two in one แจ่ม บอกเลย status ช่วงแรกผมก็จะลงแนะนำให้ลง ดี เอ็กซ์ ไว้ที่หนึ่งร้อยก่อนนะ ถ้าใครจะเล่น แบบผมอะนะ เราค่อยมาทยอยลงค่าอื่นแบบกระจายกระจาย Stone Golem นี่เราก็สามารถเวลได้จนถึงเวลห้าสิบเลยนะ แล้ว ของพวกขยะมอนนี่เราก็เก็บไว้ขายที่ เอ็น พี ซี ซาโต้ตามแต่ละเมืองไว้ด้วยเลยนะ ก็ ก็ ก็ได้ตังค์เยอะอยู่ ได้ ได้ ได้หลายหมื่นสปิน่าอยู่นะ ในการเก็บ พวกมอนอะไรพวกนี้จนถึงเวลห้าสิบเนี่ย
พอเราห้าสิบแล้วก็ให้เรากลับไปที่ไบลูนเพื่อไปส่ง quest อันนี้ผมจะยังไม่เปลี่ยนอาชีพเป็นอัศวินฝึกหัดนะ ผมจะรอเจ็ดสิบทีเดียวแล้วเปลี่ยนเป็นอัศวินเต็มตัวเลย เราก็ส่ง quest ของความอดทนอดกลั้น แล้วก็ส่ง quest ของท่าไม้ตายทีเลีย ถ้าไม่ตายทีเลียเราก็จะได้ double level สอง แล้วให้เรากด skill ใช้ skill ที่เรา drop double level สามเลย ไอ้ defense ก็ด้วยนะ แล้วจากนั้นให้เรา warp มาที่หมู่บ้านชนเผ่าจันทร์มาตีโลอากับต้นไม้เพื่อ drop ของ quest ในอนาคต ก่อนที่เราจะไปเวลเต่าไฟ ที่เราต้องการก็จะมีขนนกเปล่งแสงสิบชิ้น แล้วก็ผงเรืองแสงหนึ่งอัน ส่วนต้นไม้ก็จะใช้เป็นเศษไม้เอ็นสามอัน แล้วเราก็มาเวลเต่าไฟถ้า drop เสร็จแล้ว เต่าไฟนี่สามารถเวลได้ยันยาวๆเลยนะ ยันเจ็ดสิบแปดสิบเลย แต่ว่าผมจะเวลถึงแค่หกสิบพอโอเค พอหกสิบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเวลที่ปลาไฟให้ถึงเจ็ดสิบเลยนะ ระหว่างทางไปเราจะผ่านมอนที่ชื่อว่าอีแซมนาเป็นสลาเมนเดอร์ธาตุไฟ ตัวนั้นจะ drop ทามาฮากาเนะ ซึ่ง quest ในอนาคตที่แสนใกล้เราต้องใช้หนึ่งอัน ก็แวะ drop กันไปด้วยนะพอถึงปลาไฟแล้วผมก็ให้ ผมแนะนำให้ตีเฉพาะแถวๆด้านทางเข้านะ อย่าไปตีตรงกลางๆนะ เพราะว่ามันจะมี mini boss ด้วย mini boss ค่อนข้างอันตรายสำหรับช่วงแรกนะ ส่วนปลาไฟนี่ก็จะ drop เป็นลาวากาศด้วยนะ เป็นเสริมที่ใช้ได้ในช่วงแรก เราก็เวลไปจนถึงเวลเจ็ดสิบได้เลยนะโอเคแล้วเจ็ดสิบที่เรียบร้อยแล้ว status ที่ลงที่อัพก็ประมาณนี้ ผมค่อนข้างง่วงนอนเลย ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังด้วยนะครับ